สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ วันนี้ผมขึ้นงานวัตถุมงคลแล้วก็จะมีหลากหลายเลยมีดหมอที่หาดูได้ยากแล้วก็จะมีตะขอสับช้างนะรวมไปถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่มนะครับซึ่งผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าผมจะเบรกไว้ก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลที่เป็นพระเหรียญหรืออะไรก็ตามแต่นี่นะครับผมจะรับและก็นำเข้ามาในส่วนของที่เป็นศาสตราวุธเท่านั้นนะหลังจากนี้ไปอะเนาะส่วนพระเหรียญนี่คือแบบนานๆทีเลยนะนะค่อยรับเข้ามาถึงแม้จะเป็นพระแท้ที่ผมการันตีให้ก็ตามแต่นี่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปช่องเราถือกำเนิดเกิดขึ้นจากการเป็นร้านมีดมาก่อนพอมาแนวพระเหรียญปั๊บเนี่ยมันเลยมีปัญหานะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมสั่งไปหลายกล่องนะครับนะยังมีอีกประมาณสัก สองถึงสาม กล่องที่ตามมาคือผมกะว่าปล่อยล็อตนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะผมจะพักก่อนเลยแบบยาวๆเลยนะครับในส่วนของพระเหรียญพระเครื่องนะครับผมใครที่อยากได้พระแท้ของแท้ก็ไปตามกันเอาเองนะครับนะก็เดี๋ยวชุดนี้ผมจะปล่อยแบบราคาแบบกระเป๋าฉีกให้เลยนะครับผมนะกล่องนี้ได้มาเนี่ยหนึ่งร้อยองค์มูลค่าเกือบเกือบ สองหมื่น บาทนะครับแต่เดี๋ยวผมจัดพิเศษให้พิเศษยังไงเดี๋ยวคุณดูด้วยกันนะบอกเลยโคตรคุ้มค่าผมเนี่ยกระเป๋าแบบโอ้โหฉีกเลยนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับอ่ะเริ่มจากอ่ะเดี๋ยวเนื้อเงินนะด้านในเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับ แกะแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะคละเขาไว้ให้แล้วผมจะจัดการให้คุณผู้ชมแบบนี้ครับอ่ะเริ่มลงไปเลยครับ อ่ะ ผมคละเขาไปเลยนะ นะอ่ะ เนี่ยผมคละเขาให้เลยครับ ผมของจริงอยู่แล้วครับอ่ะ คละเขาไปเลย นะครับอืมเนี่ย เนี่ยนะครับนี่มาตามคำแนะนำเขาบอกแล้วว่าการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยควรจะทำตามตามใจของตัวเองนะครับ นะไม่ควรจะแบบว่า <laughs> ทำตามแบบขาจอแนะนำนะถ้าเป็น เอฟ ซี ที่แบบอยู่กันมานานเนี่ยแนะนำเนี่ยผมก็ยินดีน้อมรับไว้เนาะอันนี้ทำตามขาจรมากไปหน่อยนะเราขออภัยด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวคลาเขาไปให้แล้วก็หยิบใส่เข้าไปที่เดิมเลยครับ ไม่รู้แล้วนะตอนนี้ว่าเนื้อเงินอยู่ไหนนะครับไม่รู้แล้วนะ นะอ่ะ เดาไม่ได้แล้วนะครับว่าอยู่ไหนผมก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันผมคละเขาให้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นแบบที่ร้านไหนก็ไม่กล้าจัดเหมือนผมอะ ร้านไหนก็ไม่กล้าจัดเหมือนผมแน่นอนเพราะผมจะเอาทุนบางส่วนคืนนะครับ นะผมจะเอาทุนบางส่วนคืน เนี่ยผมจัดให้อย่างนี้เลยนะครับให้รู้ไปว่าคนจริงนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้นะครับนี่ ใครอยากดูมีดเด็ดๆล้อก่อนนะครับอ่ะ ผมค่าเข้าไปก่อนนะตอนนี้คือไม่รู้แล้วนะว่าเนื้อเงินอยู่ไหนนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้หลังนี้มีเหรียญเดียวนะครับ อ่ะ อืม จัดไปครับ ไม่มีการแบบแยกมาเพื่อเก็งกำไรไม่มีการแบบว่า อะไรทั้งสิ้นนะครับใส่หนักไปเลยฮะนี่ นี่ อ่ะจัดไปครับหนึ่งร้อยเหรียญ อ่ะฟังนะครับคุณผู้ชมถ้ารับเหรียญเดียวแบบนี้ ถ้ารับหนึ่งเหรียญ ผมขอราคาสองร้อยบาทส่งฟรีอ่ะถ้าเหรียญเดียวผมมีกำไรแต่ถ้าคุณผู้ชมจะรับเป็นชุดจัดแบบนี้ หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์ หก เจ็ด แปดและเก้า เอาไปพันหนึ่ง นี่ เก้าองค์พันหนึ่งนะครับ ถ้าคิดเฉลี่ยทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชุดเก้าองค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่รวมในส่วนอื่นอีกนะมันไม่ใช่ว่าลงหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วนนะครับมันจะมีเศษอยู่ด้วยเศษบาทอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นประหยัดไปประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะอ่ะเอาไป เก้าองค์พันเดียวจะมีผู้ที่ร่วมเดินทางไปกับผมอ่ะแค่ทั้งหมด ผมเอาเก้าท่านพอ นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องแกะเป็นตัวอย่างอยู่องค์หนึ่งเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าเอ้ยได้นี่ได้นี่นะสิบชุด นะ สิบชุดสิบเอ็ดชุดนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดชุด เก้าสิบเก้านะครับอ่ะสิบเอ็ดชุด นี่นะ แล้วก็ใครที่ ชุดสุดท้าย ผมจะต้องแกะตัวอย่างหนึ่งชุดเนาะเดี๋ยวผมดูของแถมให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจะดูของแถมให้นี่อ่ะ นี่นะ ชุดไหนที่ของไม่ครบผมเถียมแถมเถียมมากันนะแม่แม่ลนเลยนะฮะผมแถมเหรียญนี้ให้ไปครบเก้าเลยนะครับผมขอ ชุดที่ไม่ครบนะชุดสุดท้ายสุดนะครับใครเอาเป็นคนสุดท้ายเนี่ยผมจะให้เหรียญนี้ไปนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเป็นเหรียญอะไร นี่ใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับนะอ่ะ ชุดนี้นะครับผมคิดราคา หนึ่งพัน ไปเก้าองค์เลยแล้วหน้าตาเป็นยังไงอ่ะดูครับ ขออนุญาตนะครูบาอาจารย์แกะขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมเอาวันนี้ทำไมแบบลิ้นพันกันมากๆนะครับเนี่ยนะบอกแล้ว อย่า อย่าทำตามนะอย่าทำตามกระแส นี่นะไอเราก็คิดว่าเราเอาของดีมาของแท้มาถึงจะเป็นพระใหม่เนี่ยก็น่าจะโอเคใช่ไหมเออเนี่ยติดกระเป๋าแล้วนะครับคุณผู้ชมใครจะทำดูไว้นะครับ เป็นเหรียญ อ่าเขาเรียกว่า อ่า เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบหนึ่งร้อยหกปีนะครับนะรุ่นมหาสิทธิโชคนะครับหลวงปู่อิ่มอันนี้เรารับประกันและการันตีแท้ให้นะครับเพราะว่าได้มาสายตรงเลยนะอ่ะมันจะไปใช้ว่าแกะองค์นี้ปั๊บเป็นเนื้อเงินเลยไม่ใช่นะ อ่ะปีหกหกนะครับทันรุ่นทันยุคแน่นอนครับคุณผู้ชมนะหลวงปู่อิ่มปลุกเสกแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันเลยกันนะครับว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญอะไร แทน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 เฮ้ยเฮ้ยมันมาขาวจั่วเลย แทนแทนเอาไม่ใช่นะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ท่วมเลย โอ้โหเนื้อโคตรสูง เนื้อบนด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ฝังเพชรด้วยฮะเอา โอ้โห นะเป็นเนื้อ เฮ้ยคุณผู้ชม เนื้อนวะฝังเพชรเลยเหรอ ปะโท โอ้โห ราคากระเป๋าฉีกเลยฮะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ยเปิดมาอันแรกเจอเลยเหรอครับ นะ โอ้โห นะเป็นเนื้อนวะฝังเพชรนะครับ แล้วทั้งลังมีแค่องค์เดียว โอ้โห แตกไปเลยฮะคุณผู้ชม อ่ะ เนี่ยนะ แอบกระซิบนะครับ ราคามันสูงเกินกว่า เก้าร้อยพันหนึ่งแน่นอน มา อันนี้แกะเป็นตัวอย่างใครอยากให้ผมเท่าไหร่ติดต่อมาครับเนื้อนวะนะฮะ แถมฝังเพชรด้วยหนึ่งจุดนะครับอ้าวสวยงามแค่ไหนไปรับชมฮะ อืมอันนี้เหรียญเดียวก็กระชูดเลยนะ โอ้โหแกะอันไหนก็ได้นะครับทั้งลังมีแค่เหรียญเดียวก็ยังมาเจอองค์นี้อีกนะครับอ่ะมาดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชม ฝังเพชรนะฮะ เป็นเนื้อนวะนะฮะ นะด้านบนจะมีอักขระตอบนะครับด้านข้างก็จะโอ้สวยนะ สวยอยู่ แล้วเนื้อมวลสารเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับมีการออกสีด้วยนะ นะอ่ะดูโค้ดตัวเลขกันหน่อยสิ โอ้ต้องดูโค้ดตัวเลขกันหน่อยแล้วนะไม่ดูไม่ได้จริงครับ อันนี้ไม่ดูไม่ได้นะนะ ถ้าเลขตัวเดียวนี่บอกเลยราคาทุ่มๆเลยนะครับ มี กระโดดไป สองพัน แน่นอนฮะ อ่ะเดี๋ยวดูซิอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวเดียวนะเลขโค้ดอ่ะ นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณสัก ถ้าเล่นกันนะครับอาจจะมีประมาณ เก้าร้อยถึงพันนะครับเนี่ยนะ โค้ดตัวเลข ด้านบนมีคาถาของพระเจ้า ครอบโลกอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ มีคาถาพระเจ้าครอบโลกอยู่ด้วยแล้วโค้ดตัวเลขเนี่ยแกะมาซะเบอร์เชียวนะ อ่ะเดี๋ยวผมดูนะครับนี่นะ หกสิบกว่านะครับหกสิบสองหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะเป็นเนื้อกาวพอดีนะครับอ่ะใครจะรับไปก็รับนะครับ เป็นเลขสองหลักด้วยนะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับเนื้อนวะด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะใครอยากได้องค์นี้แบบไม่ต้องลุ้นก็ จัดมาครับติดต่อคุณแม่ผมว่าให้เท่าไหร่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะ <laughs> อ่าบอกแม่ผมมาแล้วกันเท่าไหร่ก็ไปทุกราคานะครับผมนะแต่ผมตั้ง standard ไว้ที่สองร้อยนะครับถ้าจะให้ผมสองร้อยเลย ก็ไม่เป็นไรครับผมก็น้อมรับไว้นะ แต่ถ้าจะให้ผมสักนิดนึงได้ลดบันทอนความบาดเจ็บนะครับในกองนี้ก็แล้วแต่ท่านจะกรุณานะครับจะเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วก็ได้นะครับ นะอ่ะจัดไปครับคุณผู้ชมมีหนึ่งเหรียญครับนี่ผมใจถึงพึ่งได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง นะฮะอ่ะไม่รู้ละท่านใดอยากได้ก็จัดเอานะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะ เดี๋ยวจัดการให้ส่วนใครที่มาไม่ทันแล้วบังเอิญว่า ไม่ได้นะครับสมมติว่าหนึ่งร้อยองค์แกะไปองค์นึงเหลือเก้าสิบเก้าใช่ไหมคุณผู้ชมนะเหลือเก้าสิบเก้า เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าเอ้ยมันก็พอดีนี่หว่าโอ้อันนี้ก็คงจะแถมไม่ได้แล้วนะ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าก็ถูกแล้วนะนะอ่ะถูกแล้ว นะเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเอาถูกแล้วนะครับถูกแล้ว นะโอ้โห เนื้อปากก้านะอันนี้เนื้อปากก้า นี่นะครับผมนี่ ลงยานะรอบๆเป็นสีทองเลยนะเนื้อปากกาสวยอยู่เด้อ นะอันนี้จะเป็น แถมมากะลังนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะแต่ของแถมมาแพงกว่านะครับ เนี่ยของแถมแพงกว่านะครับเนี่ยนะเพราะสวยมากนะครับปกติของแถมเนี่ยปิดกันราคาประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับองค์นี้นะนะไม่ได้รุนแรงขนาดเท่ากับองค์อื่นๆนะครับเนี่ยนะประมาณแปดเก้าร้อยนะฮะองค์แถมเนี่ยนะ นะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชมผมแยกไว้ให้แล้วกัน อ่าที่เหลือ ด้านในนี่นะครับผมจะมีเก้าสิบเก้าองค์นะครับองค์ที่ผมแกะนี่คือองค์ที่หนึ่งร้อย นะส่วนองค์แถมเนี่ยมานอกลังนะครับอันนี้แถมมานอกลังเห็นเนื้อกันอยู่นะครับค่าทั้งหมดในลังเนี่ยนะครับจะมีหนึ่งร้อยแถมมาอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งผมเอาออกไปสององค์ปั๊บเหลือเก้าสิบเก้าเป็นลุ้นเนื้อเงินเอานะครับคุณผู้ชมนะเก้าองค์ หนึ่งพัน บาทผมแตกราคานี้แน่นอนนะครับผมไม่มีกำไรให้อยู่แล้วนะแต่จะเอาทุนคืนนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเคครับผมโอ้โหอ่ะ ไปต่อฮะ เดี๋ยวผมยกแอบสักครู่หนึ่ง นะเพราะว่าลังใหญ่ครับค่อนข้างบางนะครับ อ่ะ มา ฮะ ลุยครับลุยลุยลุย เนี่ย <laughs> วัตถุมงคลเหรอเป็นไงฮะอ่ะมานี่ กล่องนี้ขึ้นมาแบบนี้ทุกคนน่าจะจับจ้องนะครับเพราะว่าเป็นกล่องสักหลาด ด้านในเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเงินนะ แล้ว ผมเคยนำขึ้นมาครั้งที่แล้วแล้วนะครับ นะแต่ว่า มีพี่ๆหลายท่านสนใจแล้วก็สั่งจองนะอยากได้ แต่ว่าบางท่านผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะกำลังแบบขัดสนเรื่องเงินอยู่หรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็มีคุณแม่โทรไปบางท่านโทรไปไม่ติดบางท่านโทรไปแล้ว ไม่รับสายนะ บางท่านก็ เกรงใจด้วยนะนะครับบางมีบางท่านแบบว่าบางทีจองยอดไว้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาเดือดร้อนเรื่องการเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางบางท่านผมก็เลยแบบบอกแม่แม่ไม่ต้องไม่ต้องติดต่อไปแล้วกันครับเกรงใจ นะก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวาสนาเล่มนี้อยู่ที่ใคร ก็จัดไปแล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้ใช้เวลาในการตามหาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปตกอยู่ที่มือของใครบ้างแล้วผมก็บังเอิญได้มาหนึ่งเล่มนะครับอันนี้ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีครับมีเล่มเดียวอ่ะจัดไปครับคุณผู้ชม สำหรับ พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับมีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่งนะครับ นะรวยรวยรวยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะรับประกันแท้นะครับวัดหนองคล้านะ เนี่ยนะอยู่จังหวัดพิจิตรเหมือนกันนะครับ อ่ะรับประกันแท้ให้นะ สิบปีแล้วมีดเล่มนี้ นะก็ความเก่าแล้วก็ความอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปตามกาลเวลานะไม่ได้หาได้บ่อยๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ออกคลิปวิดีโอไปแล้วผมก็มีคนอ่ะกระแสตอบรับมาดีมากผมก็พยายามเฟ้นหานะ หาไม่ได้หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไปโพสต์ตามกลุ่มว่าใครมีอย่างเงี้ยส่งมาให้ดูหน่อยอยากได้นะถ้าแท้อะไรต่างๆเนี่ยผมก็รับผมก็น้อมรับไว้นะครับผมก็โอเค นะแต่บังเอิญว่าไม่มีใครติดต่อเข้ามาจนกระทั่งแบบ มีเจ้าเดียวเนี่ยได้แค่เจ้านี้เจ้าเดียวจริงๆนะครับไซส์ใบมีดเนี่ยอย่างเดียวห้านิ้วนะด้ามจับอีกรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบนิ้วนะครับฝักเป็นฝักไม้แหนเดิมนะตรงกลั่นเนี่ยก็จะมีมวลสารอัดอยู่ด้านในนะครับบริเวณการต่ออักขระเนี่ยค่อนข้างชัดเจน นะตอกสวยงามด้วยนะ เนี่ยตอกสวยงามซะด้วย ก็เลยมองว่าถ้าพูดถึงเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยเล่มนี้เนี่ยก็ดูโดดเด่นแล้วก็ มีอักขระที่ครบถ้วนนะครับครบถ้วนในเรื่องของกระบวนการ นะในส่วนของกระบวนการ เรื่องของพุทธคุณนะ ครบถ้วนทั้งป้องกันทั้งค้าขายทั้งโชคลาภนะมีให้ทุกทุกกระบวนการนะแล้วก็จะมีในอักขระที่ตอกไว้เพื่อให้เราตระหนักรู้ด้วยนะนะฝั่งหนึ่งเป็นพุทธคุณอีกฝั่งหนึ่งเป็นธรรมคุณเพื่อให้เราตระหนักรู้แล้วเราก็จะแบบไม่ไปข่มเหงผู้อื่นนะครับก็เป็นมีดหมอสมกับที่เป็นมีดหมอเทพศาสตราแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ สองพันห้าร้อย แล้วกันคงไม่พูดอะไรแบบเยอะแยะมากมายไปแน่นอนเล่มนี้ไม่ต้องห่วง นะครับมีคนรออยู่แล้วแต่ว่า ผมได้ให้คุณแม่ดูตามความเหมาะสมแล้วมีพี่ๆหลายท่านที่แบบว่า บางคนก็จองหลายๆเนาะมีประมาณ หกเจ็ด ท่านน่ะที่อยากได้เล่มเนี้ยเนาะแต่ว่า หกเจ็ด ท่านที่พูดถึงเนี่ยคือผมก็เกรงว่าท่านจะเอ๊ะลำบากเรื่องของการเงินหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็จองเล่มอื่นไว้แต่ไม่ได้ติดต่อเข้ามาอย่างชำระเงินอะไรเงี้ยนะผมก็เกรงใจคือไม่ได้ว่าอะไรพี่นะพี่จองได้เพราะว่าแต่ละคนเอาจริงแน่นอนเขาเอาจริงแน่นอนพี่แต่ละคนเอาจริงแน่นอนแต่ผมก็ รู้ว่าพี่เขาขัดสนเรื่องเงินว่าทักไปหาเขาเนี่ยเขาก็ต้องเกรงใจผมแล้วเขาต้องเอาแน่นอนแล้วถ้าเกิดเอาไปแล้วเขาลำบากเนี่ยผมจะรู้สึกบาปผมก็ไม่ทักไปดีกว่านะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าวาสนาดีพี่ๆเขาวาสนาต้องกันมีดเป็นของเขาเขามาเจอเดี๋ยวเขาก็ได้เองหรือถ้าเกิดว่าวาสนาดีเนี่ยยังไงยังไงถ้าเป็นมีดของเขาเนี่ยภายภาคหน้าต้องเจอ นะต้องได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหามาเรื่อยๆเนาะ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่มเมื่อกี้พารามันแรงไปราคามันแรงไปจัดให้แบบนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นปีใหม่หน่อยปีหกหกนะ เก้าร้อย ส่งฟรีรับประกันแท้เช่นกันนะครับในพิธีพุทธพิธีปลุกเสกเนี่ยก็จะมีพระอาจารย์แจ้มาปลุกเสกด้วย นะ เป็นของหลวงพ่อเงินเช่นกันนะ อันนี้ แกะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันคราวที่แล้วไม่ได้แกะตัวอย่างให้บางคนก็ไม่มั่นใจว่าอาจารย์มันแท้ไหมใบมีดมันสวยหรือเปล่าได้มันจะถูกใจไหมอ่ะต้องแกะกันอีกแล้วก็เท่ากับว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในซีนเดิมแล้วเพราะผมแกะไปแล้ว นี่ถ้าเกิดเราเป็นคนไม่รู้ใจกันเนี่ยนะผมแกะแบบนี้เนี่ยก็คือแบบจบแล้วนะนะฮะคือราคาตกไป ประมาณนึงแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมผมก็ต้องเอาคนที่รับได้อะผมขออนุญาตปล่อยที่เก้าร้อยเท่าเดิมแล้วกันนะเพราะผมรับประกันแท้ให้ นะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับโค้ดตัวเลขแปดศูนย์หนึ่งนะครับแบบนี้ นะมีการต่ออักขระเสมาเต็มใบด้านล่างนะครับเป็นรุ่นบรมครูบูชาครูนั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งเป็นคาถานะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับต่อกำกับอยู่บนใบมีดแน่นอนครับว่าเล่มนี้เนี่ยบูชาครูนะป้องกันในสิ่งอัปมงคลทั้งหลายเข้ามากำกลายนะครับก็จะประมาณนี้ทั้งด้ำเนี่ยนะยาวประมาณเก้านิ้วเกือบสิบนิ้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ในราคาเก้าร้อยบาทนะเบากว่าเมื่อสักครู่เยอะเลย เบากว่าเยอะเลยแถมได้ของแท้เหมือนกันนะแต่ว่าเรื่องของความชอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปิดกั้นไม่ได้นะบางคนอยากได้ปีลึกๆหน่อยเก่าๆหน่อยก็ขยับไปตัวนู้นเลย นะ สองพันห้าร้อย จะจบไปนะมีคนถือมาให้แล้วสิบปีเราถือก็ไปอีกก็ไอ้ปีสองพันห้าร้อยขอโทษปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะสิบปี มีคนถือมาให้แล้วเราก็ต่อเนื่องไปเลยฮะนะฮะ อ่ะ แล้วก่อนนี้ เก้านิ้ว ไม่ใช่เก้านิ้ว เอ๊ะวันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมรู้สึกว่าผมเบลอๆนะผมรู้สึกว่าผมจะพูดอะไรก็คือแบบมันมันผิดเพี้ยนไปนิดๆเลยนะมันเบลอวันนี้เบลอจริงๆฮะ นะอ่ะโอเคครับเป็นพิธีกรทั้งวันด้วยวันนี้ผมอ่ะ ผมเป็นพิธีกรงาน ปัจฉิมนิเทศของเด็กๆแล้วผมก็พูดทั้งวันเลยแล้วแก้ไขปัญหาทั้งวันเอ๊ะมีเบลอเหมือนกันนะเนี่ย นะต้องกินแบรนด์บ้างละผมอ่ะ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นด้ามกระดูก เป็นมีดหมอบรมครูเช่นกันแต่ก็จะนำกระดูกสัตว์เนี่ยเอามาถลุงแล้วก็เอามาขึ้นรูปใหม่หล่อขึ้นมานะครับก็จะมีเรซินช่วยในการหล่อด้วยเพราะฉะนั้นมองด้านนอกเนี่ยมันจะเหมือนเรซินแต่ผมรับประกันให้เป็นกระดูกสัตว์นะเนี่ยคำรับประกันจากปากผมผมก็คิดว่ามันก็พอเชื่อถือได้มั้งแหละเพราะกว่าที่ผมจะเดินทางมามีมีผู้ติดตามขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายและผมก็ไม่เคยทำให้ชื่อเสียงของผมเสื่อมเสีย มีอะไรผมรับผิดชอบการันตีว่าผมรับผิดชอบนะในส่วนการบริการของผมแน่นอนนะครับ มีคลิปเหน็บไปให้ไซส์เล็กแบบนี้พกพาไปไหนค่อนข้างสะดวกนะคุณคิดว่าสายของหลวงพ่อเดิมเนี่ยรุนแรงแค่ไหนนะผมอยากจะเล่าให้คุณได้ฟังจริงนะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเงินนะครับนะตอกตัวเลขอะไรเนี่ย แปดสี่เจ็ดนะแปดสี่เจ็ด ใช่หรือเปล่านะมองไม่ชัดนะพามองผ่านกล้องก็แปลกๆนิดนึง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการตอกนะโมพุทธายะเช่นกันนะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะพกมีดประมาณนี้เหน็บไว้ที่ปกกระเป๋าเสื้อ นี่คือวัยรุ่นนะตามที่สมัยปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังนะครับเขาจะเล่าให้ฟังว่า มีดหมอเนี่ยนะถ้าเป็นสายของนครสวรรค์สายหลวงพ่อเดิมหรือว่าสายที่มาทางหลวงพ่อเงินเนี่ยนะมีดหมอเนี่ยจะมีความเข้มขลังบางทีพกไปเนี่ยป้องกันภัยได้นะบางคนคิดประสงค์ร้ายจะมาหาเราเนี่ยเหมือนจะมีเครื่องเตือนใจอะไรสักอย่างนี้ทำให้เราตั้งหงิดใจแล้วก็รอดพ้นมาได้ หรือบางครั้งบางครามีคนแอบทำร้ายเราเนี่ยแต่ว่าสิ่งนั้นไม่เกิดผลนะก็มาจากการที่บูชามีดหมอนี่แหละครับผมศาสตราวุธใดๆก็ตามแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาก้ำกลายนะตามความเชื่อสมัยก่อนนะถ้ามีในกระเป๋าเราเนี่ยนะมีมีดหมออยู่นี่นะครับผมจะช่วยปัดหนักให้กลายเป็นเบาปัดเบาให้หายไปนะครับ นี่คือกุศโลบายนะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในตัวเราด้วยถ้ามองในเรื่องของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สิ่งนี้ช่วยบรรเทาให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นระมัดระวังในรอบคอบนั่นเองนะครับผม เล่มนี้สี่เก้าเก้าส่งฟรีนะมีให้บริการอีกสามเล่ม เมื่อวานก็มีปล่อยไปบ้างอยู่นะเห็นอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นงานที่เป็นต่างประเทศอีกแล้วนะ handmade เล่มใหญ่ใบเบิ่มๆนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะ เออผมมี เดี๋ยวก่อนสายเขาอ้อหรือสองเล่มเนี่ยคุณผู้ชมพยัคฆ์สยบศาสตราเนี่ยเนี่ยนี่คือหนึ่งใน พุทธศิลป์แห่งสำนักตักกศิลา เนี่ยนะสองเล่มเนี่ยนะเป็นพุทธศิลป์แห่งสำนักตักกศิลาสายเขาอ้อ แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยผมจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าหลวงปู่อิ่มท่านก็เป็นสายเขาอ้อนะครับคุณผู้ชม นะเป็นพระ เกจิอาจารย์ที่ร่ำเรียนวิชาสายใต้เช่นกันนะครับในสมัยก่อนตอนที่เขาเผยแพร่พุทธศาสนาเนี่ยนะเขาก็จะมาจากการนั่งเรือก็จะมาจากทางใต้มาก่อนเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของ วิชาอาคมเนี่ยสายใต้ก็จะแรงไม่ใช่น้อย ใครที่มีความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของการบริกรรมคาถาในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีการเสกคาถากำกับในสิ่งต่างๆเพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สินของตัวเองหรือแม้กระทั่งมีการกำกับหรือมีการแบบว่าเสกคาถาเนี่ยสาปแช่งผู้อื่นนะครับสิ่งนั้นก็จะวิ่งไปหาตัวผู้ที่สาปแช่งแต่ว่าการพกมีดหมอเพื่อเป็นการแก้ทางกันเนี่ยดีนักแลนะสายเขาอ้อก็เป็นหนึ่งในสายที่เข้มขลังที่สุดในยุคนั้นนะครับ แล้วในการปลุกเสกวิชาสายเขาอ้อเนี่ยเรียกได้เลยว่าเกลือจิ้มเกลือพริกจิ้มพริกมาแรงมาแรงกลับนะครับมาแรงอาจจะตัดจบเลยนะในส่วนของเอ่อเรื่องของพุทธคุณนะครับ นะครั้งหนึ่งมีคนบอกว่า เวลาที่คนใต้เนี่ยนะโดนของเนี่ยนะครับผมเอามีดหมอสายสำนักตักกศิลาหรือสายเขาอ้อเนี่ยไปแก้ทางเนี่ยปรากฏว่าแก้ตกในขณะที่แบบว่าเวลาไปหาหมอหานนทนี่คือไปหาแล้วไม่หายนะแต่พอใช้มีดหมอในการแก้ไขเนี่ยปรากฏว่าแก้ตกนะครับนี่คือเรื่องของกำลังใจและก็พุทธศิลป์นะฮะในสำนักตักกศิลาหรือว่าสายเขาอ้อ ที่กล่าวขานกันว่าหนึ่งในสายที่แข็งแกร่งที่สุด นะฮะในเรื่องของพุทธคุณและก็ธรรมคุณหรือแม้กระทั่งแบบไสยเวทเช่นกัน นะสายเขาอ้อเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับเล่มนี้ก็เป็นการสืบทอดมาจากสายเขาอ้อนี่แหละครับคุณผู้ชม นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะของผมก็ปล่อยไปเยอะเหมือนกันนะ บางทีได้มาก็ปล่อยไปได้มาปั๊บลูกค้าจากบางท่านเนี่ยนะครับผมไม่สะดวกอะไรเงี้ยส่งรูปมาให้ดูนะผมก็โอเคก็รับมานะบางทีก็ไปรับจากที่สำนักโดยตรง นะครับก็รับมาแต่ผมการันตีให้ไม่ต้องห่วงนะครับมันมีจุดที่ดูอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็น เคล็ดลับที่ จะมีแค่ไม่กี่คนที่รู้นะครับในสายเขาอ้อนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะเน้นรับมาจากสำนักโดยตรงนะครับก็จะโอเคกว่าปลอดภัยกว่าด้วยนะครับนะไม่ค่อยโดนโกงด้วยนะ อ่ะผมขายแล้วผมปล่อยบูชามาไม่รู้กี่เล่มแล้วนะเล่มเนี้ย นะครับจับสัมผัสครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าด้วยความที่เราคลุกคลีบ่อยนะครับเราจะรู้ได้ว่า อักขระเปลี่ยนแปลงไปไหมฟอนต์หรือการยิงตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราจะรู้ได้โดยอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมเนี่ยเนาะอ่ะ โอเคประมาณนี้ สายเขาอ้อมีให้สองเล่มนะโค้ดตัวเลขอยู่ตรงนี้นะโค้ดตัวเลข เนี่ยมีแค่นี้แหละสองเล่มนี่แหละคุณดูได้นะผมเปิดเผยได้ทุกอย่างนะครับเนี่ยนะอ่ะ เล่มละ สองพันห้าร้อย ส่งฟรีนะหมดรอบนี้เดี๋ยวจะเบาๆก่อนเบาๆตามหาแล้วผมอยากได้อย่างอื่นมารีวิวบ้างนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ยี่สิบสามนาทีแล้วมีใครดูถึงตรงนี้บ้างครับคุณผู้ชม วัตถุมงคลเนี่ยคนดูค่อนข้างน้อย ยังคงอยู่นะมีดเดือยไก่ถ้าคุณชอบเมื่อไหร่สิ่งนี้ยังรออยู่แต่ถ้าเกิดไม่ชอบแล้วไม่ถูกตาอย่าไปฝืนชะตานะครับคุณผู้ชมขอคนที่ชอบและคนที่ใช่แล้วกันนะครับให้เจ้าของที่แท้จริงมานำพาไปผมถือนานเท่าไหร่ผมก็รอได้ นี่เป็นมีดวัตถุมงคล ที่เป็นแบบเหล็กน้ำพีนะพร้อมกับมีการเลเซอร์บริเวณฝักเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะเดี๋ยวนี้เขาใช้การเลเซอร์แล้วมันง่ายแล้วมันก็สวยงามด้วยนะ แต่โดยส่วนตัวมุมมองผมคือผมไม่ชอบการเลเซอร์นะมันดูไม่เข้มขลัง นะครับใบมีดจะเป็นการปั๊มลายลงไปนะครับลงร่องไปเลยนะอันนี้ไม่ใช่การเลเซอร์แล้วนะปั๊มลายลงไปนะครับนี่ อ่ะถ้าใครจะรับ สองพันห้าร้อย เช่นกันนะ ได้เหล็กน้ำพีแบบแน่นๆเลยนะครับคุณผู้ชม วัตถุมงคลส่วนใหญ่จะแตกต่างกันที่ ใครเป็นคนบูชาแล้วก็วัสดุนะครับ อ่ะ ตะกรุดลูกปืนฮะคุณผู้ชมโอ้ยังมีให้บริการอยู่เด้อท่านใดสนใจแล้วล่ะก็ นะสามซองสุดท้ายสี่เก้าเก้าส่งฟรีฮะ นี่ก็จะเบาแล้วนะไม่รับเข้ามาแล้วครับนะ เบื่อที่จะต้อง <laughs> มาติดไม้ติดมือนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าติดมือเข้มขลังก็ดีให้ผมได้บูชาไว้สักชุดเดียวก็โอเคอยู่นะแต่ว่าหลายชุดก็คงจะไม่ไหวนะครับ อ่ะ คุณผู้ชม เหลือสองกล่องสุดท้ายเลทของหลวงพ่อพัดอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลไปลุ้นเอาเองได้ส่วนอันนี้แกะซีลแล้วนะครับ ปกติสี่เก้าเก้าส่งฟรีนะนี่เป็นเนื้ออัลปาก้าเลยนะตัวนี้เนื้ออัลปาก้า นะ สี่เก้าเก้าส่งฟรีใช่ไหม ผมเอาแบบนี้แล้วกันใครรับสององค์นี้ผมเอาไปเลยแปดร้อย นี่ นะครับเข้าเนื้อกันไปนะครับแปดร้อย นะ หรือถ้าอยากลุ้นเลทหลวงปู่อิ่มก็เนี่ยครับคุณผู้ชม อ่ะ นี่นะครับกล่องละสี่เก้าเก้าปีหกหกนะครับเนี่ยนะเลทมีหลายเนื้อนะครับมี เนื้อเงินนะเนื้อนวะเนื้ออัลปาก้าหรือว่าเนื้อชุบเงินชุบเนี่ยก็มี นะครับลงยา นะแต่ว่าถ้าเกิดได้เป็นเนื้อเงินเต็มๆไปเลยเนี่ยราคาทุ่มๆเลยนะครับผมนะ สี่พัน สามพัน กว่าเนี่ยคือต้องมีบวกแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าเนื้อเงินชุบเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆประมาณสักพันกว่าบาทนะเล่นกันประมาณสักพันประมาณพันสามนะถ้าที่ดูล่าสุดจากการจบประมูลเนี่ยเขาไปจบที่ประมาณสักพันหกนะครับแต่ส่วนใหญ่ราคาจะไปกองอยู่ที่ประมาณพันสามนะครับก็ยังดีนะคุณผู้ชมถือว่าราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้เนื้ออื่นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะเนื้ออื่นก็ราคาทุ่มๆอยู่แล้วนะครับคือ standard ของเขาอยู่ที่สี่เก้าเก้าอยู่แล้วนะครับเบาๆนะ อ่ะมีให้บริการนะครับชิ้นละสี่เก้าเก้าส่งฟรีเนาะนะครับ หรือ ตะขอสับช้างอ้าวนี่ ตัวพันห้า สายของสุรินทร์โรงเรียนผมมีครูสุรินทร์อยู่ด้วยแล้วผมก็ได้พูดคุยกับเขา นะเป็นครูผู้หญิงนะที่เขาอยู่สุรินทร์โดยแท้แต่กำเนิดเลยนะแล้วเขาก็พูดคุยนะครับซึ่งก็โชคดีมากๆที่เขาบอกว่า ที่บ้านเขาก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะเหมือนกับว่าอยู่ใกล้ๆกับปางช้างแล้วมีญาติเขาเป็นแบบทำงานอยู่ด้านในแล้วก็เลี้ยงช้างด้วยเขาก็มีโอกาสได้สัมผัสนะมาเห็นของผมครั้งแรกเขาบอกเลยว่าโอ้โหดีมากเลยนะครับนะ เหมาะมือดินยังอยู่เลยครับคุณผู้ชม <laughs> ดินยังอยู่เลยเนี่ยนะเนี่ยดินที่ใช้งานนะครับเวลาช้างเล่นโคลนต่างๆเนี่ยจะยังอยู่ตามซอกตามนะครับด้ามไปด้ามไม้ว้านะครับแล้วก็มีตะขอใช้งานจริงนะ พันห้านะครับติดต่อได้นะครับคุณผู้ชมถ้าจะให้ดีก็ก่อนที่จะสั่งซื้อเนี่ยนะครับหรือว่าจะบูชาเนี่ยให้คุณแม่ถ่ายรูปให้ดูก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะฮะ อ่ะ แล้วก็เล่มนี้ที่เป็นประเด็นครับเหลือเล่มเดียวแล้วของผมนะครับ มีคนไปคอมเมนต์ผมคลิปที่ผมรีวิวมีดเล่มนี้แล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยแพงเว้ยราคาแพงจัดไม่อุดหนุนแล้วอะไรเงี้ย ผมก็อ้าวอะไรครับคนที่อุดหนุนไม่เคยบ่นคนที่บ่นไม่เคยอุดหนุนนะครับผมก็เลยบอกว่างั้นไปดูราคาซะที่อื่นเขาเท่าไหร่ นะเขาก็ไปดูราคามานะครับ แล้วพูดคุยกันนะตอนหลังเขาก็มีการขอโทษผมไปที่เรียบร้อยเขาบอกว่าที่อื่นก็หกเก้าเก้านะครับเจ็ดเก้าเก้าบ้างอะไรบ้างนะของผมแค่สี่เก้าเก้านะแล้วถามว่าทำไมถึงได้ราคานี้เพราะผมไม่ได้บวกเยอะนะครับ แล้วเหลือเล่มเดียวแล้วด้วยนะเรื่อยๆไม่รีบนะครับ รอเจ้าของที่แท้จริงมารับไปเนี่ยนะ อ่ะสี่เก้าเก้านะครับเหลือเล่มเดียว อืม มีดหมอของหลวงปู่หมุนนะครับคุณผู้ชมรุ่นชนะมารนะหลวงปู่บุญมาบุญมาหลวงปู่บุญมาครับรุ่นชนะมารครับสี่เก้าเก้าส่งฟรีนะ ผมยังเหลืออยู่นะครับประมาณสามเล่มเนี่ยนะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับเป็นเนื้อเงินยวง เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะตัดจบรายการแล้วนะครับยี่สิบแปดนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นให้อีกสักนิดนึงเลยกันนะครับ สี่เก้าเก้าส่งฟรีเมื่อสักครู่นะครับแต่ถ้าเอาเล่มนี้เล่มเล็กเนี่ยเนี่ยไซส์ขนาดประมาณสัก สามจุดห้า ได้ ถ้าใครจะรับเล่มนี้นะครับคุณผู้ชมนะต่อขนาดนโมพุทธายะนะ ใครจะรับนะครับรับประกันแท้ให้ปลุกเสกเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานี่เองนะฮะ อันนี้สี่ห้าศูนย์นะครับเบากันห้าสิบบาทนะนะอ่ะ ใครจะรับก็ สี่ห้าศูนย์ส่งฟรีครับหลวงพ่อบุญมาครับเนี่ยนะ นะเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดปราจีนบุรีครับนะโด่งดังมีชื่อเสียงครับหรือแม้กระทั่งหลวงปู่หมุนเนี่ยผมว่านะผมต้องมาจัดแพ็กเกจแน่นอนเลยเนี่ย อ่ะมีหลวงปู่หมุนครับอันเนี้ยวัดบ้านจาน นะเนื้อเงินยวงครับสี่เก้าเก้าส่งฟรีเช่นกันนะครับหรือจะเป็นแบบ เอ่อ มีตัดหวายก็มีนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube บ้านมีครูอ๋อนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พบกันเป็นงานต่างประเทศเนาะนะวัตถุมงคลตอนนี้ก็เอามาก้อมแกล้มก้อมแกล้มให้พี่ที่แบบติดตามเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยได้หายเบื่อแก้เซ็งกันนะแล้วเดี๋ยวผมหาแบบของ top top เทพๆที่เกี่ยวกับศาสตราวุธที่อยู่ในหมวดหมู่ของอ่ามีดอะไรเงี้ยมาให้คุณได้ดูกันเลยกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็นู่นเลยครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ